นี่ไหนวันนี้คุณต้องออกไปเล่นนอก มีตัวอื่น
ไม่หนีเนาะ
อืมไม่หนีด้วย
เอาลองอีกทีดิ
ไม่หนีครับไม่หนี
เชื่องนะ
เชื่องกบเชื่อง นี่ไม่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ เราก็ไม่กลัวครับ
เออ ลองลูบหัวหน่อยครับ เออเชื่องแล้วไม่หนีไปไหน
ไม่หนีครับ นี่กบจริงครับ ไม่หนีครับ
อ่าลองปล่อยลงน้ำเลย
ใช่
ที่ที่นะ
ประมาณสามสิบตัวได้ครับ
สามสิบตัวได้แล้วมันมันเคยหนีไปไหนไหม
ผมก็ไม่แน่ใจนะคือว่ามันออกหากินของมันแล้วมันก็กลับที่เดิม
อืมเห็น
ก็มันมีตัวเผือกๆอยู่อ่ะ
อ่า
อ่า
เห็นว่าบางทีน้ำท่วมเนี่ยมันมันออกไปบนถนนด้วยครับ
โอ้โหเกลือเลยครับนู่นลานตามลานอ่ะ
อ๋อแล้วก็กลับเข้ามาเองอีก
กลับเข้ามาเองไม่ต้องจับ
อืม เขาก็ไม่กลัวคนเนาะแสนรู้
มันไม่กลัวคนคนก็ไม่จับไปกิน
อ่าเขาก็อยู่ของเขาได้
อ่าอยู่เขาได้ อยู่นี้อยู่สบายมีอาหารให้กิน
อืม
จานขึ้นมาแล้ว
อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่
คนมาบ่อยๆครับ
อ๋อปล่อยเขาก็อยู่ของเขาไปตามธรรมชาติเลย
ใช่ครับใช่
เหมือนบ้านเขาเนาะ
ใช่ครับไม่มีใครทำอะไรเขาได้
อืมสามารถจับได้ไหม
ได้ครับ
เขาก็ไม่ไม่ไม่หนีไม่อะไร
ไม่เป็นไรไม่หนีไม่ไม่ไม่มุดลงน้ำ
เออ
ลูบได้
จับหัวจับอะไรได้เลย
จับได้ครับ
ไม่มีการหนีด้วย
ไม่หนีไม่หนีก็โยมที่กรุงเทพเขามาจับผู้หญิงผู้หญิงจับได้หมด
เออ เออ แปลกแปลก
ทีแรกก็นึกว่าเป็นกบปลอมพอจับปุ๊บมันนิ่มโอ้ร้องกรี๊ดเลย
อ่า
คนร้องกรี๊ดเลย
เออ ออกขึ้นมาอยู่ตามยุ่งตามหญ้า
ใช่ครับ
น้ำเห็นมาเลย
สีมันเหมือนไม่ใช่กบอ่ะ มันจองสแลนมาขึงครับไม่งั้นใบไม้มันลงแล้วมันเน่าไว ครับ เต็มเลยนะไม่เป็นน้อยๆนะ ไม่มานี่เป็นคือว่าตอนน้ำเธอด้วยอะไรด้วยใช่